วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในสมบูรณ์บรรยายธรรมเช่นเคยสาธุชนพุทธมามกะทั้งหลาย ได้นำเรื่องพุทธวจนะออกมาบรรยายให้สาธุชนได้เข้าใจได้ฟัง ในช่องของสมบูรณ์ชะแนลสมบูรณ์บรรยายธรรม วันนี้ เป็น หน้าที่ของพุทธวจนะ เอามา บรรยายให้ท่านทั้งหลายได้รู้ได้เลย ในการของการของการให้ทาน ทานนั่นในพุทธวจนะทาน นี่กล่าวว่า ความต่างกันระหว่างผู้ให้และผู้ไม่ให้เป็นอย่างไรในการให้ทานนั่น คนให้ มีอานิสงส์อย่างไร ผู้ไม่ให้มีอานิสงส์เป็นอย่างไร จะได้มาสาธยายมาบรรยายให้สาธุชนพุทธมามกะได้เข้าใจในเรื่อง ของการทาน ผู้ให้และผู้ไม่ให้นั่น พระพุทธองค์กล่าวโต้ตอบกันกับสุมนา กล่าวกับผู้มันสัมมนาสัมมนา ผู้คุยกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็กล่าวบอกให้ว่านี่แหละสุมนา ข้อนี้เราไม่กล่าวว่า มีความพิเศษเลยสุมนา แตกต่างกันใดๆแตกต่างกันใดๆในวิมุตติกับวิมุตติ ท่านทั้งหลาย สุมนาก็กล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์นะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไม่เคยมีข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้กำหนดไม่ได้ บุคคลควรให้ทาน ควรทำบุญ เพราะบุญเป็นอุปการะ แม่แก่เทวดาแม่แก่มนุษย์ แม่แก่บรรพชิตดังนั้น อย่างนั้นล่ะสุมนา สุมนาเอ่ยก็อย่างนั้นล่ะ บุคคลควรให้ทาน ควรทำบุญ เพราะบุญเป็น อุปการะแม่แก่เทวดาและแม่แก่มนุษย์ แม่แก่บรรพชิตทั้งหลาย ก็มีคาถาผนวกท้ายพระสูตรนี่ว่า ดวงจันทร์ปราศจากมลทิน เดินไปในอากาศย่อม สว่าง กว่าหมู่ดาวทั้งปวงในโลกด้วยรัศมี ฉันใด บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยศีล มีศรัทธาก็ฉันนั่น ย่อมไพโรจน์กว่า ผู้ตนีทั้งปวง ในโลกด้วยจาคะ เมฆที่ลอยไปตามอากาศ มีสายฟ้าปลายแปรบ มีข้อตั้งร้อย มีช่อตั้งร้อย ตกลก ตกลดแผ่นดิน ตกลดแผ่นดินเต็ม ที่ดอย และที่รุ่ม ฉันใด สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วย ทัศนะ เป็นบัณฑิตก็ฉันนั้น ย่อมข่มผู้ตนี ได้ด้วยฐานะห้าประการ คืออายุวรรณะ สุขยศ และเปี่ยมด้วยโภคะ ละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมบันเทิงใจ ในสวรรค์ดังนี้ สาธุชน นี่เป็นคำกล่าวของพระผู้มี กับ ท่านสุมนา หากสัตว์ทั้งหลาย หากสัตว์ทั้งหลาย รู้ผลแห่งการจำแนกทาน นี่ภิกษุทั้งหลายเอ่ย ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลาย พึงรู้ผลแห่งทาน สัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งทาน แห่งการจำแนก ทาน เหมือนอย่างเรารู้ไซ หากสัตว์เหล่านั้น ยังไม่ได้ให้ความให้ทานเสียก่อน ก็จะไม่พึงบริโภคอันหนึ่ง มนทินคือตามคือความตนี จะไม่พึง ครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น แม้คำข้าว คือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้น จะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตาม ถ้าปฏิคาหก ของพวกเขายังมีอยู่ หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้ แบ่งคำข้าวคำสุดท้าย แม้นั่น ก็จะไม่บริโภค นี่แหละภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย แต่เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทาน เหมือนอย่างเรารู้ ฉะนั้น สัตว์เหล่านั้น จึงไม่ได้ให้ทาน ก่อนบริโภค อันหนึ่งมลทินคือความตนี จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้นอยู่ ท่านทั้งหลาย เรามีคาถาผนวกอีก ของสุดท้ายพระสูตร ที่กล่าวให้ท่านสาธุชนได้ฟัง ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทาน เหมือนอย่างที่ เรากล่าวไว้แล้ว โดยวิธีที่ผลนั้น เป็นผล ใหญ่ไซ สัตว์ทั้งหลาย พึงกำหนดความตนี อันเป็นมลทินเสียแล้วมีใจผ่องใส พึงให้ทาน ในเขต ที่ให้แล้วมีผลมากคือ ในพระอริยบุคคลทั้งหลาย ตามกาลอันควร อันหนึ่ง ทายกเป็นอันมาก ขั้นให้ข้าว เป็นทักขิณา ในทักขิเนยยบุคคลทั้งหลายแล้ว เมื่อจุติจากความเป็นมนุษย์นี่แล้ว ย่อมไปสู่สวรรค์ ทายกเหล่านั้น ผู้ใคร่กาม ไม่มีความตนี ไปสู่สวรรค์แล้ว บันเทิงอยู่ในสวรรค์นั้น เสวยอยู่ซึ่งผลแห่งการจำแนกทานนั้น สาธุชน สังคหวัตถุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายสังคหวัตถุสี่ประการนี่มีอยู่ ก็สี่ประการเป็นอย่างไรเล่าพระคุณเจ้า ก็สี่ประการนี้จะกล่าวให้ฟังว่าดังนี้ หนึ่งทานก็คือการให้ สอง เปยยวัชชะ การพูดถ้อยคำอันเป็นที่รัก สามอัตถ จริยา การประพฤติประโยชน์ สี่ สมานัตตา ความมีตนเสมอกัน นี่แหละภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลสังคหาวัตถุสี่ประการ มีคาถาผนวกอีกต่อไป ให้สาธุชนทั้งหลายได้ฟังว่าการให้ ความเป็นผู้มีวาจาน่ารัก ความประพฤติประโยชน์ในโลกนี้ ความเป็นผู้มีตนสม่ำเสมอในธรรมนั้นๆตามสมควร ธรรมเหล่านั้นแล เป็นเครื่องส่งเคราะห์โลก ประดุจ สลักเพลา ควบคุมรถที่แล่นไปอยู่ไว้ได้ฉะนั้น ถ้าทำเครื่องส่งเคราะห์ ถ้าทำคือเครื่องส่งเคราะห์เหล่านี้ ไม่พึงมีไส้ มารดาหรือบิดาไม่พึงให้ความนับถือหรือบูชา เพราะเหตุแห่งบุตร ก็เพราะเหตุ ที่บัณฑิตพิจารณาเห็นธรรม เครื่องส่งเคราะห์เหล่านี้ ฉะนั้นพวกเขาจึงถึงความเป็นใหญ่ และเป็นที่น่าสรรเสริญ ของคนทั่วไป ท่านทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายเอ่ย ธรรมที่บัณฑิตบัญญัติไว้ ก็อย่างนี้ล่ะภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้บัณฑิตได้ บัญญัติไว้ สัปปบุรุษได้บัญญัติไว้สามประการ เป็นอย่างไรเล่า ก็คือเป็นอย่างนี้ละท่านทั้งหลาย ข้อหนึ่งทาน สองบรรพชา สามมาตาปิตุอุปฐานะ การบำรุงมารดาบิดา ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายทำสามประการ นี่แลบัณฑิต บัญญัติไว้ สัปปบุรุษบัญญัติไว้ ก็มีคาถาผนวกอีกเช่นเคย ทานการให้เบียดเบียน ทานการไม่เบียดเบียนความสำรวม ทานการไม่เบียดเบียนความสำรวม การฝึกตนการบำรุงมารดาและบิดา สัปปบุรุษบัญญัติไว้ เหตุที่บัณฑิตเสพ เป็นเหตุของ สัปปบุรุษ ผู้เป็นคนดีเป็นพรหมจารีบุคคล ผู้ที่เป็นอริยะสมบูรณ์ด้วยทัศนะ การเห็นด้วยปัญญาย่อมถึงโลกอันเกษมดังนี้ สาธุชนพุทธมามกะวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ที่ บรรยายมาให้สาธุชนทั้งหลายได้ฟังได้รู้ อันนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนให้สาธุชนทั้งหลายจง ตั้งใจอยู่ในความไม่ประมาทให้ทานรักษาศีลตลอดกาลเพื่อจะเป็น อุปกรณ์นำพาให้เราถึง สุคติโลกสวรรค์ วันนี้สมควรแก่เวลา เจริญพร